สวัสดีครับ วันนี้เชฟชาติจะนำสูตรน้ำแช่ปลาหมึกย่างมาฝาก FC กันนะครับ ส่วนวิธีล้างปลาหมึกได้ทำให้ชมไปแล้ว แล้วก็ส่วนของน้ำจิ้มปลาหมึกย่างเดี๋ยวจะมาลงให้ชมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำ ที่จะแช่ปลาหมึกกันนะครับ ให้สีสวยขึ้นนะครับ ก็จะใช้เป็นน้ำเปล่านะครับท่านผู้ชมอยู่ที่ประมาณ2ลิตรประมาณนี้นะครับนี่นะฮะ เอาไว้พอท่วมปลาหมึกที่เราเสียบนี่นะครับ เราก็จะมาลงเป็นผงขมิ้น1ช้อนชาพูนๆนะครับ เราก็มาลงเป็นซีอิ๊วดำ2ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อน้ำ2ลิตรนะฮะท่านผู้ชม เราก็มาลงเป็นสีเหลืองไข่นะครับวันนี้เลือกใช้เป็นสีเหลืองไข่ ผสมเรียบร้อยนะครับ อันนี้แบบผงนะฮะแต่ผมมาผสมเอานะครับ ผสมแล้วนะฮะลงประมาณ3ช้อนโต๊ะก่อนนะครับ นี่นะครับชัดไหมครับ เราก็จะนำปลาหมึกของเราลงแช่เลยนะครับ เดี๋ยวจะแช่ปลาหมึกไว้ประมาณ5นาทีนะครับท่านผู้ชม อย่าแช่นานเกินไปนะครับ เดี๋ยวสีเนี่ยจะเข้มจนเกินไปนะครับ อันนี้แช่ไปพักนึงก็ สีเริ่มเกาะแล้วนะครับ แช่ประมาณ5นาทีนะครับ นี่นะครับ แช่มาประมาณ5นาทีนะท่านผู้ชมนี่นะฮะสีก็กำลังสวยนะครับนี่นะฮะ ท่านผู้ชมชอบสีจัดกว่านี้ก็แช่เพิ่มได้นะครับ อันนี้5นาทีก็ ถือว่าสีจัดแล้วนะครับนี่นะฮะ แล้วก็จะหอมกลิ่นขมิ้นด้วยนะครับ ใช้ไฟ อ่อนๆนะท่านผู้ชมนะอย่าใช้ไฟแรงนะครับ สีสวยมากนะครับ ต้องใช้สีผสมอาหารช่วยนะท่านผู้ชม ใช้เฉพาะผงขมิ้นเนี่ยสีจะไม่เกาะนะครับ ผงขมิ้นเนี่ย จะทำให้แบบ กลิ่นหอมปลาหมึกเราจะได้ไม่คาวและดับกลิ่นคาวนะเวลาย่างไปนะครับกลิ่นนี้จะหอมมากๆนะครับ